ในห้วงที่ข้าวใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิต วิถีชีวิตของชาวตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จะออกมาวางกับดักปลาหรือล่อปลาตามคันนา เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ปัจจุบันมีให้เห็นน้อยแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะการออกมาล่อปลานะคะ ก็จะต้องดูสภาพพื้นที่ด้วยค่ะ ว่าแปลงนาไหนที่เริ่มมีน้ำลดลงค่ะ ถึงจะออกมาล่อปลาได้นะคะ แล้วก็มีวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วยไหมคะ
คือลดลงไม่ใช่ลดเพราะว่าเราระบายลดเพราะว่าเป็นไปตามฤดูมัน
ค่ะ
ฤดูหมายถึงว่าฝนหมดแล้ว เข้าสู่ฤดูหนาว
ค่ะ
ยิ่งถ้าวันไหนหนาวๆแล้วก็มีลม เอื่อยๆนั่นแหละเป็นวันที่เหมาะมากสำหรับที่ออกไปล่อปลา
อืม
อย่างกรณีที่เราเห็นนี่ก็น้ำมันเริ่มลดแล้ว
ค่ะ
เพิ่งย่างเข้าสู่ฤดูหนาวไม่กี่วันเอง
ค่ะ
ทีนี้ก็จะใช้วิธีการหลอกปลา เขาถ้าทายใจเขากำลังคิดว่าน้ำลดแล้วพวกเราจะไปไหนกัน
อืม
ปลามันคิดอย่างนี้เราก็เรียนรู้นิสัยสัตว์ แล้วทีนี้ พอว่าเขาจะไปไหนกันเราก็มาขุดหลุมแล้วใช้วิธีการเอาโคลนล่อ
วิธีการล่อปลาชาวบ้านจะหาพื้นที่ดินราบใกล้นาข้าว ก่อนจะขุดหลุมให้กว้างพอดีกับถัง ขวด หรือไหที่ต้องฝังดิน แล้วใช้กิ่งไม้ ใบไม้ปิดรอบปากหลุม ก่อนจะนำโคลนทารอบๆ และหว่านลงในนาข้าวค่ะ
โคลนล่อทำไมนี่คือโคลนนะครับ
ค่ะ
โคลนนี้ต้องไปเอาโคลนจากบ่อน้ำที่ ทับถมกันมาหลายปีเลือกเอาดำๆอันนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
ล่อนี่ก็คือ ขุดหลุมเสร็จปุ๊บ นี่ก็เอาเตรียมโคลนไว้แล้ว ก็ถ้าหลุมนี้มันน้ำซึม
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการ หาอะไรก็ได้เอาเป็นไห หรือเป็นวัสดุที่เราหาได้เช่นตรงนี้เราอาจจะเอาถังสีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ฮะ ลงไปกันน้ำซึมนะครับแล้วเราก็จะถม ทำว่าสมมติว่า นี่ทำ กั้นว่าปลาขึ้นมาแล้วจะต้องลงนี้เท่านั้น บังคับทิศทางปลาเลย
ค่ะ
นะฮะนี่แล้วก็เอาโคลนล่อตรงปากบ่อ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ในข้างในอีกหน่อย
ค่ะเพื่อให้มันมีกลิ่นใช่ไหมคะ
ใส่ ให้มันมีกลิ่นแล้วทีนี้เราก็จะเอาโคลน หว่านไป หว่านตั้งเริ่มจากนี้ไป ปลามันพอมันได้กลิ่นเหมือนกับว่าตรงนี้เป็นน้ำ ตลอดปี
ค่ะ
เขาก็จะแห่กันมาขึ้นมาแล้วก็มาตกหลุมนี้แค่นั้นเองครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้หลังจากที่เราขุดทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องทิ้งระยะเวลา ทิ้งไว้ประมาณสัก1 คืน
หนึ่งคืนครับ
แล้วตอนเช้าก็มาดูอีกทีนึงว่า
แต่ว่าถ้าลมแล้วน้ำหนาวเนี่ยไม่ต้องหนึ่งคืน3 ทุ่ม 2-3 ทุ่มพอใส่เราใส่ตอนก่อนตะวันตกดิน
ค่ะ
2-3 ทุ่มมารอบแรกขึ้นแล้วครับ
โอ้แต่วันนี้ค่ะก็ไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่าพ่อค่ะได้เตรียมบ่ออีกบ่อนึงไว้แล้วที่
ใส่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับ
รอไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อนั้นกันค่ะ
อันนี้ก็โอเคครับ
ค่ะ
การหาปลาวิธีการหาปลาไม่เกี่ยวกับ การ ใช้สารหรือไม่ใช้สารเคมี มันอยู่ที่ว่า หาปลาเหมือนกันหากบเหมือนกันแต่มันจะมีกบมีปลาให้เราหาไหมเพราะว่าถ้าใช้สารเคมีไอ้พวกปลาพวกกบมันไม่ค่อยมีทั้งปูอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยอยู่ด้วยมาผ่านมันก็หนีไปแต่ถ้าเราใช้
อืม ค่ะ
เกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าแต่สัตว์อะไรต่างๆไส้ไล่แต่ไส้เดือนขึ้นมาปูปลากบเขียดงูนกหนูเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วก็หนูสังเกตมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เราใช้วิธีการดักปลาแบบนี้แล้วค่ะก็คือยังมีการหากบอีกแบบนึงด้วย
ใช่ฮะ
ค่ะเป็น
กบนี่มันมีใส่เบ็ด
ค่ะ
ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งเวลากบมันอพยพเราใช้มุ้งเขียวอย่างเงี้ย เวลากบมากบมากบมาชนมันก็บางตัวกบมันโง่มากมันก็กระโดดอยู่อย่างนั้นแหละจนปากแดงไปหมดอีกวิธีหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม
ใช้เขาเรียกว่าใส่รอบกบ
อืม
ลองทดลองดูเมื่อคืนนี้ได้กบตัวหนึ่ง
ค่ะ
กบที่ดักมาได้แค่1ตัวจึงนำไปปล่อย ส่วนปลาที่ได้มีปลาหมอ ปลาดุก และปลาช่อน ซึ่งเราจะนำมาทำเป็นอาหารพื้นบ้านกันค่ะ
คุณผู้ชมคะอาหารพื้นบ้านของเราในวันนี้นะคะแทบที่จะไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะปลานะคะก็หาได้จากตามท้องไร่ท้องนาค่ะส่วนพืชผักตรงนี้นะคะก็เก็บจากในสวนนั่นเองค่ะป้าคะหนูเห็นพริกอะค่ะเขาใส่ไว้ในขวดแบบนี้ทำไมถึงใส่ไว้แบบนี้คะ
แบบนี้เราเก็บไว้ได้นานค่ะเด็ดขั้วมันแล้วก็เด็ดขั้วมันเนี่ยแล้วก็เอาใส่อันนี้ไว้แช่ตู้เย็นเดือนหนึ่งก็ไม่เสียได้นาน2 เดือน3 เดือนค่ะจะไม่ลวกไม่อะไรมันจะสดอย่างนี้อันนี้เก็บมาได้อาทิตย์กว่าแล้ว
อืม โอ้ยังสดอยู่เลยค่ะนี่
ค่ะ
แล้วอาหารที่เราจะลงมือทำในวันนี้ค่ะป้าคะเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
มีห่อหมกปลาค่ะกับต้มปลาใส่มะกอกค่ะ
ค่ะ ห่อหมกปลาต้องทำยังไงบ้างคะป้าคะ
ห่อหมกปลาเราจะเอาพริกแห้งแล้วก็ตะไคร้หอมแดงมาโขลกรวมกัน แล้วก็มาคลุกกับปลา
ค่ะ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ
อืมแล้วก็ห่อด้วยใบตอง
ห่อด้วยใบตองค่ะ
เท่านี้ก็เอาไปปิ้งย่างอะไรได้เลย
ค่ะปิ้งแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ส่วนต้มปลาค่ะ
ต้มปลาเราก็จะต้มเครื่องก่อนให้เครื่องมันหอมใส่ข่าใส่ ตะไคร้พวก ใส่กระเทียมด้วยอย่างนี้ค่ะกันคาวเป็นหัวอย่างนี้
อืม ค่ะ
กันคาวแล้วเราก็จะต้มเครื่องให้มันเดือดๆแล้วค่อยเอาปลาลงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่มะกอก
อืม
แล้วแต่เราชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวใส่มากใส่น้อยค่ะ
ค่ะ อ๋อการที่เราใส่มะกอกนี่คือใส่แทนมะนาวด้วยปะคะ
จ้ะแต่ถ้านั่นก็ ให้มันเปรี้ยวไหมคะแต่มันจะเปรี้ยวออกหวานมะนาวมันจะเปรี้ยวจี๊ดค่ะ
ค่ะ
มะกอกเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
การล่อปลาด้วยโคลนเป็นภูมิปัญญาการหาปลาแบบดั้งเดิมในการหาปลาแบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เหยื่อและไม่ต้องใช้เครื่องมือจับปลาแค่ขุดหลุมเท่านี้ก็ได้ปลาพร้อมทำอาหารพื้นบ้านที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีแหล่งอาหารใกล้ตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะอาหารพื้นบ้านของเราวันนี้ก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็มีทั้งหมกปลาค่ะ แล้วก็มีหมกไข่ปลาตะเพียนใช่ไหมคะแม่แล้วก็นี่เลยค่ะ ต้มปลานะคะ ซึ่งก็กินคู่กับแจ่วก็แซ่บเหมือนกันค่ะ มาเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะ มาเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะ
คิดถึง